สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลเกตอีกแล้วนะคะ ที่อีซูซุคิงยนต์สาขาปากช่องค่ะ วันนี้นะคะเกตอยู่กับเจ้า Speed X Series นะคะ รุ่นนี้มี สอง สีนะคะ คือสีขาวแล้วก็สีดำแต่ว่าวันนี้ที่เกตจะพาชมอ่ะก็จะเป็นสีขาวนะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท เดี๋ยวเกตจะพาไปดูนะคะว่าคันนี้ลูกค้าเขาแต่งหล่ออะไรเพิ่มมาบ้างนะคะ คันนี้จริงๆก็จะเป็นรุ่น X Series ที่มีการแต่งหล่อมาจากโรงงานแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะมีชุดแต่งมาจากโรงงานแล้ว ด้านหน้านี้ก็จะเป็นสติกเกอร์สีเทานะคะ ที่ติดมาในรุ่นเฉพาะ X Series เท่านั้นนะคะ แล้วก็กันชนเอ่อกระจังด้านหน้านี้ก็จะเป็นโลโก้ Isuzu สีแดง แล้วก็ตัว กระจังหน้าเนี้ยก็จะเป็นสีดำตัดกับสีแดง คือตัวนี้มันก็จะมีความหล่อเพิ่มมาที่ได้มาจากโรงงานแล้ว โดยที่ลูกค้าไม่ต้องแต่งเพิ่มขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็ตัวด้านล่างเนี้ยก็จะมีเอ่อสเกิร์ตมาให้รอบคันเลยนะคะสำหรับ Speed X Series รุ่นนี้นะคะ คันนี้ก็จะเป็นรุ่นแคปมีสองสีนะคะ คือสีดำแล้วก็สีขาว แล้วก็ไฟท้าเออไฟหน้านะคะ ยังไม่ไปไฟท้ายเลยไฟหน้าก่อน ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะคะอันนี้ก็จะมีไฟเลี้ยว แล้วก็มีไฟ daylight ที่อยู่ในโคมเดียวกันเลย อ่าคันนี้หล่อหล่อมาจากโรงงาน คือจริงๆที่ออกมาจากโรงงานนะก็หล่ออยู่แล้ว แต่ว่าความหล่อจะต้องเพิ่มขึ้นเพราะว่าลูกค้าให้ใส่แม็กจัดทรงมาด้วยนะคะนี่ด้านหน้าลูกค้าก็ใส่แม็กขอบ สิบแปด นะคะ เป็นของเวล แล้วก็มีการโหลดจัดทรงด้านหน้านี้อยู่ที่ สอง นิ้วนะคะ ลูกค้าก็เลือกฝาดุมสีแดงน็อตล้อสีแดง แล้วก็ครอบดิสสีแดง ก็คือสีดำตัดสีแดง สีคลาสสิกเลยนะคะ มันก็จะเข้ากับรุ่น X Series สีขาวนี้แหละ นี่แล้วก็โลโก้เฉพาะรุ่น X Series นะคะ นี้ก็ติดตั้งมาจากโรงงานเลย คันนี้เตรียมส่งมอบแล้วนะคะ แล้วก็มีสเกิร์ตมาให้รอบคันเลยนะคะสำหรับรุ่น X Series รุ่นนี้ สีขาวมือจับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถอุ้ยนี่สวยนะเนี่ย แล้วก็ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเนี่ยลูกค้า <laughs> มีการโหลดจัดทรงอยู่ที่ สาม นิ้วนะคะ แต่ว่าคันนี้มีการดัดแหนบด้วยเพราะว่าให้ความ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 เตี้ยนะเตี้ยมากขึ้น ลูกค้าเป็นสายย่อนะเนี่ย แล้วก็ข้างหลังเนี้ยความกว้างของล้อแม็กอะจะกว้างกว่าด้านหน้า เพราะว่าด้านหน้าน่ะเอ่อกว้างอยู่ที่ เก้าจุดห้า นะคะ แต่ว่าด้านหลังอะเป็นแม็กที่มีความกว้างอยู่ที่ สิบจุดห้า มันก็จะยื่นออกมานอกตัวรถนิดนึง แต่ว่ามันก็หล่อลูกค้าก็เลยชอบแบบนี้นะคะ ล้อแม็กเดียวกัน ลายเดียวกัน เลือกสีฝาดุมเดียวกันก็คือเป็นสีแดง แล้วก็ ด้านหลังเนี้ยโมเดลเนี้ยเป็นโมเดล สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ไฟท้ายก็จะเป็น สาม ขีดแล้วนะ ที่ชอบหายบ่อยๆอะค่ะ แล้วก็ด้านหลังเนี้ยจะไม่มีกันชนท้ายมานะคะ ก็จะเป็นตัวสเกิร์ตที่ได้มารอบคันจากโรงงานเลย แล้วก็มีตัวสติกเกอร์ตัวนี้ลายเฉพาะของ X Series นะคะ แล้วก็มีโลโก้ X Series ด้วย หล่อมาจากโรงงานนะคะ จริงๆ คันนี้ถ้าไม่แต่งอ่ะก็หล่อนะ กระบะ liner แถมให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ด้านใน ด้านในของรุ่น X Series อ่ะก็จะเป็นสีดำที่ตัดกับสีแดงนะคะ ก็คือคันนี้มันจะมีเอกลักษณ์ก็คือให้ความสปอร์ตสวยงามมาจากโรงงานเลย ภายในเนี่ยคอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นโลโก้ X เห็นไหมคะ แล้วก็จะเป็นตัดสีแดง หน้าจอเห็นไหมคะ ความเดินสีแดงที่คอนโซลหน้าแล้วก็ที่ประตู หน้าจอก็เป็นแบบเฉพาะรุ่น X เหมือนกันนี่หน้าจอ เจ็ด นิ้วอะค่ะที่ตัวเรือนไมล์ก็เป็นรุ่น X เหมือนกัน โลโก้ที่ได้มากับพวงมาลัยก็เป็นสีแดงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเฉพาะรุ่น X Series เขาก็จะหล่อมาจากโรงงานเลย แล้วก็เบาะเนี้ยก็มีความตัดสีแดงกับสีดำ เดินด้ายสีแดงมาด้วย นี่ภายในก็จะให้ความสปอร์ต เหมาะสำหรับสายซิ่งเลย คือจริงๆรุ่นเนี้ยถ้าถ้าไม่แต่งถ้าไม่แต่งเพิ่มอ่ะคือเขาอ่ะก็หล่ออยู่แล้ว เพราะว่าจริงๆอ่ะที่ที่ล้อเดิมที่มาจากโรงงานเขาก็เป็นล้อแม็กสีดำขอบ สิบหก มาแล้วนะคะ รุ่นนี้สีขาวราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นแปดพัน นะคะสำหรับลูกค้าลูกค้าที่สนใจรุ่น X Series Speed นะคะ ช่วงนี้ก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ลูกค้าที่สนใจรุ่นนี้คือสามารถทักมาสอบถามข้อมูลกับเกดก่อนได้นะคะ ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตหรือไม่มีประวัติเครดิตเอ่ออาชีพนะคะ ช่วงนี้ก็คืออยากให้เขาเอ่อทักเข้ามาปรึกษาข้อมูลกับเกดก่อน เพราะว่าช่วงนี้ไฟแนนซ์ก็ค่อนข้างมีเงื่อนไขที่ละเอียดนะคะ แล้วก็จะฝากเพจเกดด้วยนะคะ เพจใหม่นะคะ อีซูซุเซลเกตปากช่องนะคะ โทร ศูนย์ เก้า สี่ หก เก้า สาม เก้า แปด เจ็ด แปด เบอร์โทรแอดไลน์ได้นะคะ ลูกค้าก็สอบถามข้อมูลกับเกดมาทางไลน์ก็ได้เอาเบอร์โทรไปแอดในไลน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าที่สนใจแบบนี้ไม่อยากได้รถรุ่นนี้อยากได้รถรุ่นอื่นของ อีซูซุเกตก็ยังขายอยู่นะคะ ยังพร้อมส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกๆท่านนะคะ อยากให้ทักเข้ามาสอบถามข้อมูลกับเกดก่อนนะคะ แค่ทักเข้ามาก็ดีใจแล้วค่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากนะคะ อีซูซุ Speed X Series สีขาวคันนี้ไว้ด้วยนะคะ แต่งหล่อจัดทรงด้วย สวย
จอ